โอเคครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงนะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็วันนี้เรามาอยู่กันกับ เป็นคล้ายๆ Texture Pack ครับทุกคนชื่อว่า อะไรวะ มันเป็นเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ Enchant ครับทุกคนก็สังเกตตรงดาบตรงขวานผมดีๆนะ อันนี้คือเป็นอันที่เป็น วี หนึ่ง นะครับทุกคน อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำผมทำคลิปสอนโหลดไปละ แต่ธนูบัคครับทุกคนใน Nether ก็ช่างผมมัน ก็เอามุมมองนี้แล้วกันเนาะ ก็นะครับทุกคนมันจะมีความสวยงามของ Pickaxe นะ อันนี้ผมใช้ Faithful หกสิบสี่ นะครับทุกคนถ้าไม่ใช้ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีสายฟ้าเหมือนกันนะ แต่ว่าพวกอุปกรณ์จะไม่สวยขนาดนี้นะครับทุกคน ดูตรงดาบตรงขวานอะไรประมาณนี้ก็คือ อันที่ผมโหลดคือ วี หนึ่ง นะครับทุกคน ถ้าอยากได้แบบผมเนาะ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบอื่นก็ลองไป หาดูแล้วกันนะครับทุกคนว่าชอบแบบไหนเนาะ ก็มีให้เลือกนะครับทุกคน แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นว่าขนาดไฟล์เอ้ยไม่ใช่ texture ความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ว่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก ครับทุกคน แต่เอาจริงๆนะ มันไม่ได้แหลกอะไรเลยครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นแค่ เอฟเฟกต์ Enchant นั่นเองนะ มันไม่ได้แสดงตลอดเวลาครับทุกคน มันไม่เหมือนพวกเนี้ย ที่ว่ามันแสดงอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เกมแหลกอะไรประมาณนี้โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนไปดูซีรีส์เอาชีวิตรอดผมด้วยนะ ก็เดินทางมาถึงการจะไป ดี เอ็น แล้วนะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายครับ